สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็พบพ้อยายนิวกันแล้วจ้า พี่น้องจ๋า ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องน้องซันวงศธร โพสต์ร่ายยาวแบบนี้ บอสแพรวพราวหลุดคอมเมนต์ทันที เกิดอีหยังขึ้นเนาะพี่น้องจ๋า ก็คือว่าล่าสุดน้องซันก็ได้โพสต์แคปชั่นยาวเหยียด แม่บอสแพรวพราวลาวก็เข้ามาคอมเมนต์พี่น้อง เดี๋ยวยายนิวสิอ่านให้ฟังเด้อ บอสแพรวพราวลาวก็ว่าสู้ๆ ครับพระเอก ลาวก็โพสต์แคปชั่นยาวเหยียดเลยเนาะ เทคแคร์นะครับพระเอก เพิ่นแม่แพรวลาวบอกว่า ทีนี้แล้วยายนิวก็สิอ่านนั่นยาวเหยียดน้องซันโพสต์พี่น้องจ๋าเด้อ บ่อ่านจบดอกเพราะว่ายาวพี่น้องจ๋า ก็ก่อนจะนิ่งละ ว่าจะนิ่งละ มองข้ามไปกว่านี้ขอนิดนึงครับ จากใจในมุมเด็กคนหนึ่งที่ภาพการทำงานเติบโต แต่ก็มีจิตใจ ระบายหน่อยเถอะ ถือว่าเป็นลูกหลานท่านละกัน ทำไรก็ลิเกเนี่ย ลิเกผิดไรครับ ไม่ได้อะไรนะ ขอพูดในพื้นที่ตัวเอง เห็นกลายเป็นขำละนะ ยอมรับคนที่สร้างเพจแบบคิดจะด่าคนนู้นทีนี้ที แล้วเข้าใจโพสต์นะ โพสต์หัวข้อชมให้คนมาด่า หรือก็เข้าใจแบบหาคำ คือรู้ไม่ชอบเข้าใจว่าเกลียด เออ แต่ไม่เหนื่อยบ้างหรอ เช้าก็ต้องด่าคนเดิมๆ เย็นก็ต้องด่าคนเดิมๆ มีความสำคัญกับคุณขนาดนั้นเลยเหรอ ได้เหรียญได้ไลค์ ไม่ว่าลงผมไปไม่ได้ไรหรอก ไม่ใช่ซุปตาร์ลงไปคนมากดรัวๆ แต่อาจได้สะใจคุณ ได้กระแสข่าวนี่ ตามติดชีวิตด่าฉายาใหม่ซัน รู้ว่าห้ามคนไม่ชอบไม่ได้ ห้ามคนเกลียดไม่ได้ แต่ก็เออ มีไม่กี่เพจหรอกที่ลงทุกวัน เอางี้ฟังนะ ถ้าลงด่าจะเอาคลิปไปลง ใส่เครดิตเบอร์ติดต่องานให้ด้วย เราคุยกันก่อน สมมุติคุณเชียร์ศิลปินคนนี้อยู่ อย่าด่าแรง เพราะจะทำให้ศิลปินที่คุณเขียนอธิบายตรงเพจเสียหายเด้ เออ แม่นอีหลีนั่นล่ะ นี่มันรู้หมดอ่ะ เพจใครทำจำไว้ ทีหลังจะเปรียบเทียบก็หารูปหล่อดีๆ ผมไปเอาช่วงที่เล่นละครฉากดีๆ ไป เคนะ แต่ถ้าดีกว่านี้ไม่ชอบไม่ต้องยุ่งกัน ขอโทษถ้าหน้าตาวาจาหรือให้ไม่สุขใจ เคนะ ส่วนที่คุณทำยกโทษ แต่บางอันมันก็แรงไป จะยกให้กฎหมายดำเนินการเป็นตัวอย่าง จำไว้ทุกคนมีหัวใจอย่าเหยียบเขาวันล้มนึกถึงถ้าเขาเป็นลูกหลานคุณ คุณสุข เขาทุกข์ใจ ขอโทษทุกเพจที่ช่วงนี้จิ้นพี่แพรวพราว และทำคุณที่ไม่ชอบเขาอยู่แล้วไม่ชอบเขาอีก และไม่ชอบผมด้วย แต่ผมบอกเลย ผมสองคนทำต่อ เดินต่อสร้างงานกันต่อครับ แค่นั้นแหละ ต่างคนต่างทำงานหาเงินในแบบสุจริต ไม่ทำทุกข์ใจ รักคนของคุณก็ลงไป จะด่าเขาไปด่าที่เขาไม่เห็น แต่ถ้าไม่ทำก็น่ารักมาก ถือว่ามีความคิดจะรักศิลปินค่ายที่ตัวเองเชียร์ เอาตรงๆนะตอนนี้มันเป็นขำแรกๆอาจเครียดบั่นทอนใจแต่เขาเข้าใจละตอนนี้ทำไรคิดเด้อเพจเราสร้างเราก็จบจากเราได้เช่นกัน ผมว่าทุกคนล้วนเล่นโซเชียลหมดละ จะคอมเมนต์ไรก็อาจไปโดนไปดูหัวข้อดีๆ ด่าไปละจนนึกทีหลังได้อ้าวไม่จริงนี่ ไม่จริงนี่ผิดพลาดกันได้รักนะขอโทษครับ ถ้าดูแบบไร้สาระหรือตลก แต่ผมว่าขอพื้นที่ผมได้เขียนลงสู้ๆนะท่านใดที่โดนบ่อย จะเข้าใจอยากยกตัวอย่างอย่างเพจ แต่ไม่เอาอ่าน ขนาดคุณเอาผมไปลง ไม่ใส่เครดิตเลย อย่าไรกันเลยอาชีพเดียวกัน ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องเชียร์ เขาเชื่อดิทำงี้ดีน่ารักลองทำคิดพี่แอดมินที่ลงด่าพี่ๆเก่งมากหลังบ้านชื่นชม หัวข้อการลงดึงดูดดีว่างๆ ถ้ามีโอเคขึ้นช่วยเป็นแอดมินเพิ่มผมหน่อย ผมจ้างเลยไม่โกรธพี่เก่งจริงๆ การพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละมีหยังก็คอมเมนต์ไว้เด้อพี่น้องจ้ามันสิยาวโพด เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากจ้าขอบคุณเด้อน้องซันสู้ๆเด้อเป็นกำลังใจให้จ้าพร้อมทั้งบอสแพรวๆทั้งสองคนสู้ๆจ้าเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะเฮงๆปังๆรวยๆจ้า ไม่ต้องไปสนใจพวกที่มันอิจฉาเราหรอกเราสู้อย่างเดียวจ้า โอเคค่ะ บ๊ายบาย take care thank you.